ข่าวด่วนครับทุกคน ล่าสุดก็มี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอของอุ้มอิ้มข่าวกระแส ในเรื่องราวของรถตู้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำไมยังไม่มานั่นเองครับทุกคนต้องบอกได้ว่าโอ้โหแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับก็รอลุ้นว่าเมื่อไหร่รถตู้ของน้องเนี่ยคันใหม่จะมาถึงหรือว่าจะเสร็จนะครับทุกคนเนาะต้องบอกได้ว่าเราจะเห็นได้ว่าแม่หน่อยกับพ่อเอกเนี่ยได้ไปจองไว้ตั้งแต่หนึ่งเดือนที่แล้วนะครับทุกคน อันนี้ไม่ทราบว่ากำลังจะเข้าสองเดือนหรือเดือนที่สองหรือเปล่า มีหลายปัจจัยนะทุกคนสำหรับในเรื่องของการสั่งรถตู้เนาะ แต่พี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับรถตู้เท่าไหร่ว่า เอ๊ะ รุ่นนี้มันต้องรอนานหรือเปล่าอะไรยังไงนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันก็มีหลายสาเหตุหลายปัจจัยเหมือนกัน ในเรื่องของสีในเรื่องของเกียร์ออโต้นะครับ หรือว่าเป็นรุ่นพิเศษอะไรต่างๆนะครับที่ทางแม่หน่อยกับพ่อเอกเนี่ยได้เข้าไปสั่งซื้อนะครับ ต้องบอกได้ว่ารถบางคันก็รอเป็นเดือนก็มีนะ แต่แต่ของโตโตโยต้าเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันรอนานขนาดนี้เลยเหรอ หรือว่ายังไง เอฟ ซี ก็เลยสงสัยนะครับ ยังเห็น เอฟ ซี เนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ที่แฟนเพจศรีสะเกษอ่าโตโยต้าศรีสะเกษใช่ไหมครับ มีการไปคอมเมนต์อยู่นะว่าอ่าอยากเห็นรถใหม่ของน้องอุ๋งอิงแล้วค่ะนะครับ ก็คือก็มีคอมเมนต์ประมาณนี้นะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้เราก็รอไปพร้อมๆกับน้องเนาะทุกคน ซึ่งต้องบอกได้ว่าอย่างที่บอกนะครับว่าการซื้อรถแต่ละคันเนี่ย อ่าอย่างพี่มิมเองนะครับ เราซื้อรถไฟฟ้า เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ถ้ามีสีที่เราต้องการ ถ้ามีอ่าเขาเรียกว่าอะไร option ที่เราต้องการนะครับ มันก็จะได้เลย แต่ว่าถ้าเราอยากจะเพิ่ม option ถ้าเราอยากจะเพิ่มสี หรือว่าเพิ่มอะไรพิเศษอย่างเกียร์ออโต้อย่างอย่างเราเราได้เห็นไปนะว่าพ่อเอกเนี่ยต้องการเป็นเกียร์ออโต้ ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยน่าจะได้ไปนานแล้วนะ แต่นี้เป็นเกียร์ออโต้คือรถตู้ก็คือค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่านำเข้าหรือเปล่าอันนี้อุ้มอิมข่าวกระแสไม่แน่ใจนะครับ ก็รอไปพร้อมๆกับทุกคนเหมือนกันนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยังใช้เป็นรถของอ่าค่ายเพลงอยู่ใช่ไหมครับเนาะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอนนี้ยังยังใช้เป็นรถของอ่าทางด้านบอสโจอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่นะครับทุกคนก็อ่าเราก็นะไม่รู้ว่าจะพูดคำไหนก็คือ รอต่อไปครับทุกคนคิดว่าน่าจะเป็นเร็วๆนี้แหละที่รถตู้ของน้องเนี่ยจะได้สักทีนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนก็มาคอมเมนต์บอกว่าให้พิมพ์อิมพูดถึงหน่อยว่าทำไมรถน้องเนี่ยถึงไม่ได้สักทีเนาะอันนี้ก็คือเราก็ไม่ทราบจริงๆนะครับถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะไปถามให้ทุกคนอยู่นะ แต่ว่าก็ไม่อยากละลาบละล้วงเนาะทุกคนเนาะก็ นี่แหละทุกคนเรามาคุยกันแบบประสา เอฟ ซี เนาะว่ามันก็มีหลายปัจจัยเหมือนกันในการสั่งรถนะครับโหบางบางคนก็คือรอเป็น สองถึงสาม เดือนเลยก็มีนะทุกคนอันนี้ถือว่าอ่าพ่อเอกเนี่ยไปจองประมาณเดือนที่แล้วเกือบจะเข้าสองเดือนหรือเปล่านะน่าจะประมาณเข้าสองเดือนได้นะครับอันนี้ก็คือส่งกำลังใจเนาะไปให้พ่อเอกด้วยก็แล้วกันขอให้ได้รถเร็วๆเนาะต้องบอกเลยว่าตอนนี้โอ้โหก็พ่อโจ support ลูกสาวดีอยู่แล้วในเรื่องของการเดินทางอะไรต่างๆก็มีรถให้นะครับรถตู้ให้นะครับทุกคนก็ถือได้ว่าดูแลดีนะครับสำหรับศิลปิน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนเนาะก็หลายคนก็คืออยาก support น้องนั่นเองครับทุกคนในเรื่องราวของรถน้องนะครับก็คือหลายคนเนาะอยากรู้หนึ่งแหละนะครับอยากรู้อ่าในเรื่องของทะเบียนรถในเรื่องของเลขกุญแจนะครับเนาะถ้ามาได้ในวันที่สิบ สิบห้าหรือสิบหกหรือวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ยโอ้โห เอฟ ซี แฟนคลับเตรียมเฮแน่นอนนะครับเนาะซึ่งอ่ารอบ คือรอบแรกเราจะเห็นได้ว่าพ่อเอกเนี่ยลงคลิปวิดีโอการไปจองนะทุกคนตอนนั้นก็คือเป็นกระแสฮือฮามากๆและรอบที่สองนะครับแม่หน่อยกับพ่อเอกนะครับก็คือมีการเข้าไปถามนะครับช่วงนั้นก็มีดราม่าเหมือนกัน เอฟ ซี แฟนคลับก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเมื่อไหร่จะได้นะครับเอ๊ะทำไมแบบจองไปแล้วทำไมยังไม่ได้สักทีทำไมไม่เร่งให้หน่อยน้องจะได้มีรถใช้เดินทางแบบดีๆเดินทางแบบเขาเรียกว่าอะไรด้วยรถคันใหม่นั่นเองครับทุกคนช่วงนั้นก็มีดราม่าเนาะอันนี้คือเข้าใจมากๆกับทางแฟนอ่าแฟนคลับ เอฟ ซี แล้วก็เข้าใจทางศรีสะอ่าไม่ใช่ศรีสะเกษสร้างบ้านศรีโตโยต้าศรีสะเกษนะครับทุกคนก็ถือได้ว่าเนาะเขาก็น่าจะมีเหตุผลของเขานะดูไปแล้วเนาะพอได้ฟังจากที่เขาพูดกับพ่อเอกเนี่ยเขาก็พูดประมาณว่าสั่งพิเศษให้นะครับขอพิเศษให้แล้วก็ในเรื่องของ เกียร์ออโต้อะไรต่างๆมันก็ต้องรอนะครับทุกคนเนาะเพราะว่าถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยเห็นทางเซลล์เขาบอกว่าน่าจะได้ไปนานแล้วแต่ว่ามันนานขนาดนี้เลยเหรอเราก็งงนะอันนี้คือเป็นความรู้ใหม่เหมือนกันในเรื่องของการซื้อรถนะครับก็ขอให้พ่อเอกแม่หน่อยเนาะได้เร็วๆก็แล้วกันแล้วแฟนคลับ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็อยากให้น้องได้รถคันใหม่เร็วๆนั่นเองครับทุกคนเนาะต้องบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนกระแสความฮอตไม่มีลดเลือนลงเลยนะสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับไปเล่นที่ไหนไปเล่นจังหวัดไหนนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยก็เข้าไปให้รางวัลน้ำใจทุกวันเหล่าบรรดาบ้านฮักบ้านโฮมฮัก เรียกได้ว่าโอ้โหรางวัลน้ำใจคือแบบสุดฤทธิ์กันเลยทีเดียวนะครับนะไม่เว้นแต่ละวันนะครับคือมีแทบจะทุกวันกันเลยทีเดียวสำหรับมาลัยน้ำใจนะแล้วก็ช่วงนี้เรียกได้ว่าน้องเนาะเดินสายทั้งถ่ายรายการงานไลฟ์สดนะครับแล้วก็มีงานโชว์ตัวต่างๆครับทุกคนก็ถือได้ว่าน้องขยันแล้วก็ทำเพื่อแฟนเพลงทำเพื่อแฟนคลับเนาะให้เราได้เห็นผลงานกันออกมาเรื่อยๆแล้วก็เร็วๆนี้น้อง กำลังจะมีเพลงใหม่ด้วยนะครับสำหรับอ่าบอสโจเนาะที่กำลังจะทำให้กับน้องนี่ครับทุกคนเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าเพลงใหม่ของอิงเพชรบ้านแพงจะปังแค่ไหนนะครับแล้วแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยคือรอที่จะ support รอที่จะต่อยอดให้กับน้องอยู่แล้วนะครับทุกคนเนาะก็รอผลงานเพลงใหม่ของน้องออกมาอีกด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคนนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ไม่รู้ว่าจะ คือต้องบอกได้ว่าไปหาข้อมูลมาได้เท่านี้จริงๆแล้วต้องบอกทุกคนว่า มันก็มีนะมีเคสที่แบบรอนานแบบนี้ครับทุกคนนะรอเงินนานเป็นเดือนบางที สองสาม เดือนก็มีใครที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องจองรถเนี่ยคอมเมนต์มาหน่อยครับทุกคนเนาะจะได้เป็นความรู้นะครับจะได้เป็นความรู้ให้กับคนที่มาอ่านนะครับก็คอมเมนต์มาหน่อยเพราะว่าอุ้มอิ้มข่าวกระแสจากที่ซื้อรถมาประมาณสองคันนะครับ คือรอนะรอหนึ่งเดือน รอหนึ่งเดือนรอในเรื่องของไฟแนนซ์นะครับรอหนึ่งเดือนแทบจะเดือนกว่าๆด้วยซ้ำกว่าจะเสร็จ นะครับในเรื่องของการตรวจเอกสารอะไรต่างๆแต่นี่เซลล์เขาบอกแล้วว่ารอคือมันได้แล้วทุกอย่างผ่านหมดแล้วเหลือแค่เกียร์ออโต้กับน่าจะเป็นเรื่องสีเรื่องอะไรด้วยนะครับแล้วก็เป็นการแบบสั่งพิเศษตกแต่งด้วยอันนี้เราไม่รู้เราไม่ทราบเนาะแต่เราซื้อรถมามันก็ไม่ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร มันก็มีรอนานประมาณนี้อยู่คันหนึ่งที่อุ้มอิ่มนะที่ซื้อรอแบบนี้เลยนะครับก็ไม่น่าจะนานไม่น่าจะเกินเดือนหรือสองเดือนก็น่าจะได้แล้วสำหรับรถของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็รถที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายเนาะบอสโจนะครับก็เอาอ่ารถของลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดใช่ไหมทุกคนนะครับมาให้ใช้นะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นรถตอนแรกคิดว่ารถคันนี้เป็นรถใหม่ของน้องนะ นะนึกว่ารถคันที่น้องใช้อยู่ปัจจุบันเป็นรถใหม่แต่จริงๆแล้วยังไม่ได้แหละครับแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยเข้ามาคอมเมนต์อะว่ายังไม่ได้นะครับก็ รอต่อไปครับทุกคนรอต่อไปคิดว่าเมื่อไหร่ที่น้องได้นะครับได้อ่ารถเนี่ยรถตู้เข้ามาคิดว่าน่าจะเป็นโหข่าวดังแน่นอนนะครับข่าวดังแน่นอนแล้วคนก็รอป้ายแดงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแน่นอนนะครับทุกคนเนาะก็ส่งกำลังใจนะครับไปให้ทางแม่หน่อยพระเอกด้วยกันแล้วกันแล้วก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเนาะช่วงนี้คือถนนลื่นฝนตกนะครับขอให้ขับรถด้วยความระมัดระวังแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยได้ยินข่าวว่าอุ๋งอิ๋งไม่ค่อยสบายด้วยนะครับวันนี้ก็คือมี เอฟ ซี แฟนคลับเนาะเอายาดมเอาโอ้โหยารักษาเนี่ยไปให้น่ารักมากๆแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับก็ขอให้น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับจะได้แสดงผลงานด้านหน้าเวทีได้เต็มที่นั่นเองนะครับก่อนจากไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับฝากสนับสนุนอิ่มโดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับ